ลมเย็นๆมากเลยค่ะ นี่บรรยากาศทุ่งนาสวยมากเลย ทุ่งนาเขียวขจี สวัสดีค่ะวันนี้ ทู บี ทู เอฟ นะคะ จะพาทุกคนมากินข้าวที่ที่ไหนอ่ะ
ร้านกระท่อมปลายนาที่อ่าสามอ่าที่ปทุมธานีนะฮะไปดูบรรยากาศกัน
ไปดูกันเลย
คุณผู้ชมครับร้านกระท่อมปลายนานะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็มีอาหารบรรยากาศดีๆ ใกล้ทุ่งเลยนะฮะอยู่บริเวณ ทางด่วนเชียงรากนะครับใกล้ๆเทคโนปทุมนะครับก็ที่นี่บรรยากาศดีทีเดียววันนี้ ทู บี ที เอฟ พามาชิมมาชมบรรยากาศกันเลยนะครับเชิญชมคลิปนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ
แต่อยากนั่งตรงนี้แต่กลัวตก
อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็จะมีในส่วนของอาหารเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะในมุมของนี่ การเสิร์ฟก็จะมีขันเนาะมีส่วนแพ็กเกจขนมถ้วยนะฮะน่าทานแล้วก็มาดูเมนูฮะคุณผู้ชม
ทุกคนค่ะมีน้ำเยอะมากแล้วก็
เมนูโดยเบื้องต้นของร้านกระท่อมปลายนานะฮะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี้ยจะเริ่มต้นไม่แพงเลยนะฮะ
มีเฟอรี่ แค่น้ำ
ยี่สิบสามสิบนะฮะแล้วก็ เป็นในส่วนของอาหารชุดเนาะไม่แพงเลย
แค่นั้นเนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากนี่ก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่และของล่านะคะ
ชามใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่ เป็นเรือเป็นเรือ
ยี่สิบสามสิบเองเออ อยากถามว่าอร่อยไหมให้ดูหน้าน้องฟอร่านะ <laughs> อาหารจานต่อมานะฮะ
กุ้งแช่ กุ้งแช่น้ำปลา
เชิดสิงโตนะฮะตุ้งแช่ตุ้งแช่
กุ้งแช่
<laughs> กุ้งแช่น้ำปลาคุณผู้ชมโอ้โหนี่
แล้วก็มี
รู้เลยว่าเฟอรี่จะกินแต่มะระ
มีค่ะแล้วก็มีอันนี้ด้วย
ไม่ได้พี่เฟอรี่ชอบอ่ะลองให้พี่เฟอรี่ชิมคุณผู้ชมดูจัดมาในถาดเล็กๆหกตัว
เอาไป
เก้าสิบบาท ไม่แพงนะเออกันนั่นแหละไม่แพงนะ
ไม่แปดสิบเก้า
อ่ะพี่เฟอรี่ชิม
ชิมเลย
ตอนนี้พี่เฟอรี่จะชิมกุ้งแช่กุ้งแช่นะฮะนั่นไง อันนี้อันนี้ไม่ใช่รีบร้อนนะหิว เป็นไงครับ
หมดแล้ว
อืมอร่อย
รสชาติยังไง รสชาติยังไง
ไม่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
อะไรนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอยู่
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยซีฟู้ดอร่อยอยู่เออโอเค
เดี๋ยวเราก็จะ
ผ่านนะผ่านนี่ต่อมานี่ฮะลูกชิ้นหมูปิ้งสี่สิบบาทนะฮะลูกเล็กแต่ว่าก็ ก็
นี่ยำชิมให้อ่ะ
ก็อร่อยอ่ะพี่เฟอรี่ชิมเลยอ่ะก่อนจะกินกุ้ง
อืมปลาขอด้วย
อ่าอ่ะชิมชิมชิมอ๋อ
อืมไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย
ไม่ชิมชิมก็อร่อย ลี่อร่อยไหม นี่คุณผู้ชมความเก๋ของอาหารที่นี่นอกจากจะเป็นเรื่องอาหารแล้วก็จะเป็นเรื่อง กาแฟ เครื่องดื่มเนี่ยเสิร์ฟมาพร้อมกับดอกกล้วยไม้นะ โอ้สวยเชียวดูดินะฮะ สวยมากนะฮะ
ตัดเรียง
เดี๋ยวน้องฟ้าจะพาชิมชาเขียวนะคะ
อ่ะ เอาเลย
มีกล้วยไม้ด้วย
เขาให้กินกล้วยไม้ลูกไม่ได้ให้กินชาเขียว
เอาเหรอคะ
อืม <laughs> ล้อเล่น
อร่อยอ่ะ
ไม่ใช่ละ
อาจีไอเนี้ยชาเขียวอร่อยมาก
อร่อยปะหวานมากไหม
มันหวานหวาน นิดนึงหวานหวาน แล้วก็มีรสชาติชาเขียวอร่อยมาก
อ๋อ นี่ไม่ต้องห่วงนะแม่อร่อยไหมอ่ะ
ไม่พูดไม่พูดจาละ
แสดงว่าอร่อยนะโอเคนี่คุณผู้ชมอยากนำเสนออันนี้ที่ผมสั่งเนี่ยเป็นผัดไทยกุ้งสดนะแล้วกุ้งนี่แย่งกันโชว์เลยสี่ตัว ราคาก็ไม่ได้แพงเลยเนี่ย แล้วก็เสิร์ฟบนถาดเนี่ยโอ้ยเอาถาดกลับบ้านเลยดีกว่าเนี่ย <laughs> คือหลังจากลองชิมอยากจะบอกว่าผัดไทยที่นี่ไม่เลี่ยนนะคุณผู้ชม มันไม่ได้เยอะไม่ได้มีแบบน้ำมันเยอะอะไรอ่ะผมว่าค่อนข้างโอเคเลยแล้วไม่หวานจนแตะลิ้นนะ คือรสชาติกลางๆแต่อร่อยเพิ่มเติมเองได้ เฮ้ยผมชอบอันนี้ผ่านผมชอบเลย คุณผู้ชมคือกาแฟที่นี่เนี่ยมันคนกินอเมริกาโน่เนี่ยจะรู้ดีว่าต้องชอบเมล็ดกาแฟที่เข้มๆข้นๆถูกไหม อ่าผมบอกเลยว่าที่นี่ผ่านนะเพราะแตะเข้าปากเนี่ยมันความมีความเข้มข้นของกาแฟแตะลิ้นเลย เฮ้ยโอเคใช้ได้เลย ผมว่าโอเคใช้ได้เลยนะเออ ที่นี่ค่อนข้างอร่อยทุกอย่างเลยไม่ได้อวยนะเพราะจ่ายตังค์เองด้วยทุกอย่างเออโอ้นี่มาอีกแล้วคุณผู้ชมตำบักหุ่งนะ เป็นส้มตำมาเสิร์ฟพร้อมขนมจีนเดี๋ยวต้องให้คุณแม่ลองแล้วว่ารสชาติเป็นยังไงแบบไม่ต้องปรุงเลยนะเราไม่อวยอยู่แล้วอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเดี๋ยวเชิญคุณแม่เลยฮะ เป็นยังไงฮะ
อืม รสชาติอร่อย อร่อยอร่อยกรอบ
คำว่าอร่อยนี้มันประกอบด้วยอะไร เปรี้ยวนำหวานโดดไง
รสชาติเปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็ม
อืมไม่หวานเป็นรสชาติที่เราชอบ
อ๋อจะบอกว่าจริงๆคุณภรรยาเป็นคนทานส้มตำยากนะรสบางทีไม่นัวไม่เอาด้วยนะแต่ว่าเออร้านนี้ผ่านแปลกใช้ได้
ไม่หวานด้วย
ไม่หวานนะเออโอเคนะ อ้าวคุณผู้ชมจานสุดท้ายของวันนี้มี signature นะก็คือไก่ไก่อะไรนะไก่ทอดปีกไก่ทอด
มาเป็นเล้าเลยค่ะ ไก่ทอดมาเป็นเล้า
มีอะไรนะมีมี
เล้า
สุ่ม
มีสุ่มด้วยโอ้ งดงามอร่ามตาคุณผู้ชมดูดิ จานนี้
อืม
ไม่ถึงร้อยด้วยนะ สวยอ่ะชอบอ่ะฟาร่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมวกไม่ใช่หมวก อ๋อ
ทุกคนคะ เรากินอาหารเป็นสิบกว่าจานแต่ราคาอะตะลึงมากค่ะ แค่ สี่ร้อยแปดสิบหก บาทค่ะ
โอเค แล้วก็อร่อยไหม อร่อยมากเลยนะครับดังนั้น
นี่มีสุ่มไก่นี่ ชอบเอาใส่
ดังนั้นคุณผู้ชมครับ อยากจะบอกว่าร้านนี้เรามาแบบไม่ผิดหวังนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเราจ่ายเองแล้วเราไม่อวยนะ แล้วก็จะจะเปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครสนใจนะฮะ ก็มาลองทานที่นี่ดูนะฮะ อร่อยไหมสรุป
อร่อยแต่ว่าพ่อควรจะติดอันนี้นะคะ
ครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ทู บี ทู เอฟ ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ